สวัสดีครับร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์ครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับติดตั้งชุดไฮบริดออฟกริดนะครับระบบ 48 โวลต์นะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์นะครับแผงโซล่าเซลล์ทั้งหมด 6 แผ่นด้วยกัน poly นะครับ340 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่เจลนะครับ200 deep cycle นะครับ200 แอมป์4ลูกนะครับ นี่ครับ200 แอมป์4ลูกนะครับ ไฟสว่างนะครับ ใช้อะไรได้บ้างนะครับแอร์นะครับพัดลมทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าวนะครับ ยกเว้นนะครับตู้เชื่อมนะครับแล้วก็ปั๊ม submerse นะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่พังนะครับ นี่ครับ แผงทั้งหมด6แผงด้วยกันนะครับอยู่ที่อำเภอท่าลี่นะครับจังหวัดเลยของเรานี่เองนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจระบบไฮบริดออฟกริดชุดใหญ่นะครับ6แผงนะครับ อินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์นะครับต้องการใช้แอร์นะครับ ใช้แอร์นะครับทีวีใหญ่ๆนะครับใช้ได้เลยนะครับ2 4 6 800 แอมป์ไม่มีหมดนะครับไม่มีหมดแน่นอนนะครับสบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ test สว่านหินเจียให้ดูนะครับ แรงครับ แรงได้เลยนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่ร้านเมืองเลยโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเบอร์โทรนะครับ 0973139918 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ